แล้วพูดถึงหวยออกประสาทจะเสีย
ดู ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นเลิกเล่นตลกแล้วไม่ต้องมาลำบากใจขนาดนี้ด้วยทำอะไรก็ทำไม่ได้
ทำไม มันมีเรื่องอะไร
โดนบีบทุกอย่าง
ยังไงอ่ะ
ยายสิมาเข้าฝัน
เลอ
หนูเอ้ยหวยออก49นะลูกงวดเนี้ย ผมก็แบบยายบอกทำงานมากแล้วเหนื่อยแล้วลูกพักผ่อนสักที
ฮะ
ไปซื้อหวยปะ ผมก็มีตังค์อยู่ 60,000ไปเองไม่ได้ง่วงนอน
โอ้โห
ให้น้าไปซื้อ
เลอ
ในเอ๋ไปซื้อหวยมาให้ทีนะ49นะถ้า49ไม่มีชอบอะไรซื้อมาดูซิมันไปซื้อปีโป้มาหมดเลย60,000
เลอ
มันบอกมันชอบกินปีโป้
พูดถึงหวยมันก็
ยี่ห้ออิมพีเรียล
ยี่ห้อก็จำได้
ผมเสียดายตั้งแต่งวด55แล้ว
ทำไมอ่ะ
ปกติผมไม่เคยซื้อหวยหรอก
เหรอเป็นคนลาวซื้อไม่ค่อยได้หรอกหวย
เดี๋ยวก็ดิ
ขอคนขายหวยต้องมีวงเล็บห้ามขอห้ามคนลาวซื้อ ผมซื้อ55เฮียงวดออก55มีตังค์ 3,000 ยอมอดข้าวเหนียวเลยซื้อหมดเลย
โอ้โห
เสียดายไม่ได้กลับ
จะกลับทำไมหวยออก55
ไม่ได้กลับไปซื้อ รถเมล์ไม่มี
ก็เหมือนงวดที่ออกอะไร86เหมือนกัน
86
โอ้โหกะซื้อเต็มที่เลย ออกจากบ้านไม่ได้
ทำไมอ่ะ
หลับ
มีเหตุผล